หัวใจผมก็ปกติครับผมเต้นอยู่ครับ ยังหายใจได้อยู่ ก็ ก็ว่างครับก็ว่างอยู่ว่างอยู่ ก็จริง ๆ ก็ก็มีมีแบบคุยบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ อาจจะเพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะด้วยมั้งครับ แล้วก็เราก็อยากมีเวลาพักผ่อนด้วย ผม ผมสเปคไม่สูงเลยคือถ้าเกิดว่าเจอไปแล้วเราชอบแล้วก็ก็ชอบเลยคือผมไม่ได้ไม่เคยมีสเปคที่ตายตัวหรือว่าเอ๊ะต้องเป็นต้องแบบหุ่นดีหรือว่าผิวแบบนี้นะอะไรเงี้ยถึงจะเป็นสเปคเราจริงๆแล้วเรารู้สึกถูกโฉลกกับใครหรือว่าเดินไปปุ๊บเฮ้ยคนนี้ ได้อ่ะก็ก็ได้เลย
คือเรียกว่าขอให้เข้ามาก่อน
ใช่ครับ
แล้วคนที่คุยถูกโฉลกยังครับหรือว่า
ก็ ก็โอเคนะครับก็แบบ คือเราก็ก็คุยเพื่อศึกษาอะไรเงี้ยใช่
อืม
เราคุยจริงจังถึงขั้นเรียกว่าแบบเป็นที่มีสาวคุยแล้วเหมือนกัน
เออ
มีสาวคุยไหมเหรอ ก็ไม่รู้ว่าถึงขั้นนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็เป็นการคุยปกติที่ ผมว่าน่าจะเป็นเชิงแบบเพื่อนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่ก็พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ เราไม่ได้มองว่าอนาคตเอ่อความสัมพันธ์เราต้องเป็นแบบไหนหรือว่าต้องไปในทางทิศทางไหนอะไรเงี้ยเราก็
อา
ก็เรื่อยๆไปดีกว่าไม่ไม่เหงานะครับเพื่อนเยอะมาก
เออ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้แบบทำงานเยอะก็ไม่มีช่วงเวลาได้เหงาเลย
อา แต่เพื่อนหลาย เพื่อน ๆ เราในกลุ่มหลายคนมีแฟนแล้ว
ใช่
รู้สึกแบบว่า ยังไง
ไม่ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยให้เขามีก่อนเพราะว่า <laughs> เรารอเป็นที่ปรึกษาเวลาเขามีปัญหากันดีกว่า
หรือเป็นเพราะว่าแบบเรามองว่าการเปิดตัวมันอาจจะแบบเออเกิดมีผลส่งผลกระทบ
โอ้ยไม่เลยครับผมรู้สึกว่าความรักมันดีนะจริงๆแล้วอ่ะผมว่ามันมันไม่ได้มีผลเสียกับการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเลยแต่แค่ตอนนี้เรา ก็ เราเราเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องแบบหมายถึงว่าเราเราต้องเราต้องยังไงไงเห็นป่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบถึงขั้นที่เป็นอะไรอย่างนั้นอะไร
หรือว่ามันกลัวแบบความรักครั้งเก่ามันเข็ดอะไรอย่างงี้แล้วมันก็เลยไม่กล้าที่จะแบบว่า โฟกัสเรื่องความรักมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหม
อืม จริงๆไม่ไม่เกี่ยวนะครับคือผมว่า ความรักในแต่ละครั้งที่เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน ประสบการณ์ชีวิตอะทำให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็คอยปรับปรุงตัวเองแล้วก็คอยแก้ไขไปเรื่อย
ขอ ขอถามเรื่องซิกซ์แพ็กบ้างค่ะ ตอนนี้มีเวลาดูแลยังไงบ้างคะ?
มีอยู่หรือเปล่าไม่รู้เลย <laughs> ก็ก็มีช่วงนี้เราจะได้จากการ cardio คือการซ้อมเต้นอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ทำให้เราช่วย burn ไขมันส่วนหน้าท้องไปได้เยอะเหมือนกันก็ยังพอมีบ้างครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็จะหุ่นผอมเพรียวลงหน่อย
อืม ทำไมตั้งใจ ตั้งใจลด
ไม่ไม่ได้ตั้งใจลดเลยครับคือพยายามกินเยอะแล้วแต่ว่าเราต้องซ้อมเต้นเพื่อคอนเสิร์ตแฟนตาเปีย แล้วก็ไม่ได้มีเวลาเข้าฟิตเนสแบบจริงจังเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
อืมมันต้องกลับมาฟิตไหมเออ
จริงๆมันเสียดายไหมแบงค์เพราะว่า กว่าจะบิวขึ้นมาได้ขนาดนั้นที่ผ่านมา
เออก็เสียดายนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนเวลาเรากลับไปดูรูปเก่าๆเราจะรู้สึกว่าโหตอนนั้นเราแบบมีกล้ามขนาดนี้เหรอตอนนี้พอส่องกระจกดูเราเหมือนแบบ แห้งมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีแผนที่จะวางวางแผนกลับไปบิ้วหุ่นให้กลับมาฟิตเหมือนเดิม
ตอนนี้
แต่ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นิดหน่อย
อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเหมือนแต่ก่อน
ไม่ ครับต้องเปิดแล้วครับ คือตอนนี้ตารางงานมันค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยครับทั้งมีการถ่ายละครมีถ่ายโฆษณาแล้วก็มี ตารางการซ้อมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้เพราะมีผมกับตันพี่โอบ ก็อยากจะแบบทำโซโชว์ทำโซทำโชว์มาเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆในคอนเสิร์ตแบงค์โนเปียอะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งใจซ้อมมาก
ไม่มีเวลาที่จะดูแลซิกแพค
ๆอืมแต่ก็ก็พอมีอยู่นะครับคือมันก็ไม่ไม่มันก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบเพะอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังพอแบบมีมีแต่ไม่ได้ชัดเท่าเดิม
เออ เออ แต่แค่ผอมลงเหมือนเดิม
ใช่
น้ำหนักลงไปเยอะขนาดไหน
จริงๆน้ำหนักขึ้นนะครับ ขึ้นมาสองโลแต่ว่า มันเพราะพอเราเต้นแล้วก็ออกกำลังกายแบบมันเหมือนกัน cardio ตลอดเวลาก็เลยทำให้ยังมี
อ๋อมันก็เลยไม่คงที่
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องการกินอาหารด้วยครับเพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยกินของทอดอยู่แล้วก็ก็เลยก็เลยช่วยด้วย
ตอนนี้ยังมั่นใจในการโชว์ไหมคะ
ยังครับ <laughs> ยัง ยังไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราผอมไป ครับก็
รออีกแป๊บหนึ่ง
รออีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวไว้มีงานที่แบบพร้อมที่จะโชว์แล้วจะ <laughs> เขินไหมต้องมาถอดเสื้อ